กัมพูชาเผชิญกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับไทย ทำให้ต้องสั่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทมีความสัมพันธ์กับไทยอย่างรุนแรง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อมีการยิงปะทะระหว่างชาวกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ไทย ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงชาวบ้านอย่างรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนถูกเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ชายแดนเพื่อความปลอดภัย หมู่บ้านเปรจันเพิ่งเกิดเหตุเผชิญหน้าเดือด เมื่อเดือนกันยายน ทำให้ชาวบ้านติดชายแดนอยู่ในสภาวะหวาดวิตกจนกระทั่งเหตุอพยพครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากมีการยิงที่ขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะมีการยิงต่อเนื่องใกล้ชายแดนไทย กัมพูชาทำให้เกิดความตึงเครียดและความไม่ปลอดภัยในพื้นที่ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชากล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเริ่มยิง ซึ่งยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้หยุดตรงนี้เพียงสองวันเท่านั้นทหารไทยก็เสียเท้าจากการเหยียบกับระเบิด ในลาดตระเวนแนวชายแดนอีกจุดหนึ่งทำให้กัมพูชาปฏิเสธว่าฝ่ายตนเป็นฝ่ายเริ่มยิงและกล่าวว่าจะต้องสอบสวนเพื่อให้ความเป็นธรรม แต่ฝ่ายไทยก็ไม่ยอมแพ้กล่าวว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงและใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ซึ่งขัดต่อหลักมนุษยธรรม ทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชากล่าวว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายยั่วยุเพื่อหวังให้เกิดการเผชิญหน้าแต่กัมพูชายังพร้อมรักษาข้อตกลงหยุดยิง ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงทำให้ชาวบ้านต้องอพยพออกจากพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างไทยและกัมพูชาทำให้ชาวบ้านต้องอพยพออกจากบ้านของตนเองความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดแต่ข้อตกลงหยุดยิงที่ลงนามไว้เมื่อเดือนก่อนจะมีผลอยู่ได้ถึงไหน ฝ่ายไทยกล่าวว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงแต่กัมพูชาก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างทำให้เรื่องนี้เป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างไทยและกัมพูชาทำให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุด เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าความตึงเครียดระหว่างสองประเทศสามารถทำให้เกิดความเสี่ยงต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างไทยและกัมพูชาทำให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดแต่เราไม่ควรลืมว่าความตึงเครียดนี้สามารถทำให้เกิดความเสี่ยงต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างไทยและกัมพูชาทำให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดแต่เราไม่ควรลืมว่าความตึงเครียดนี้สามารถทำให้เกิดความเสี่ยงต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดและนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างไทยและกัมพูชาทำให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดแต่เราไม่ควรลืมว่าความตึงเครียดนี้สามารถทำให้เกิดความเสี่ยงต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดและนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างไทยและกัมพูชาทำให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดแต่เราไม่ควรลืมว่าความตึงเครียดนี้สามารถทำให้เกิดความเสี่ยง